แล้ว
กางเกงพอดีหน่อยลูก เข้าไปยิมน้องน่ะโน่นไปโต๊ะโน่นอีกแล้ว นี่แหละขากล้องเนี่ยต้องมีทุกคน ค่อยไม่มีวันนั้นก็ เอจะแปลก็เอาของเขาให้ยืม เออคอยยืม พอไปทำฝั่งนั้น ก็วิ่งอันนี้โอ้ยกู ว่าตาย
ทำไงต่อ <laughs> เดี๋ยวนะ ขามันแกะไงอะขามันง้างไงอ๋อ
เอาอัดวิดีโอเหรอ
โอเค วิดีโอ
อ๋อ
อ๋ออย่างเงี้ย แล้วก็ตั้ง โอเคโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ โอเค come on come on man.